สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลเกตนะคะ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาปากช่องนะคะ วันนี้ด้านหลังเกตเลยจะอยู่กับเต้าสุดหล่อนะคะ สีขาวมุกวันนี้เกตจะพาไปดูนะคะ Highlander รุ่น Z สี่ประตูนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Z สีขาวมุก ราคารถอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเกตจะพาไปดูว่าคันนี้แต่งหล่ออะไรบ้าง คือแต่งแบบจัดเต็มมาก แต่ว่าลูกค้าน่ะเลือกอุปกรณ์เองทั้งหมดนะคะ เราก็บริการติดตั้งให้ลูกค้าทั้งหมดเลย มาที่ด้านหน้านะคะอันนี้จะเป็นฝากระโปรงคาร์บอนของ Monza ลาย เอฟ วัน นะคะ นี่ก็จะเป็นลายยอดฮิตเลยที่ลูกค้าเลือกใส่ในตัวรถนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นฝากระโปรงมอนซ่า แล้วก็ด้านหน้าที่เข้ากับสีขาวมุกของตัวรถนะคะ นี่จะมาที่ด้านข้าง อันนี้ลูกค้าเลือกใส่ แม็ก ที อี สามเจ็ด ลาย เอส ยู วี เป็น เอส ยู วี หยอดสีแดงนะคะ อันนี้ก็ลูกค้าเลือกเองใส่พร้อมกับน็อตล้อแล้วก็ฝาดุมนะคะ ยางลูกค้าเลือกขนาด สองห้าห้าทับห้าสิบ นะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเองเก็บไม่ได้บังคับให้ลูกค้าเลือกนะคะ คือทรงนี้ลูกค้ามีการให้ให้โหลดจากทรงอยู่ที่หน้าสามนิ้วหลังสี่นิ้วนะคะ หน้าสามนิ้วหลังสี่นิ้วก็คืออันนี้ลูกค้าจะส่งเลือกให้ให้ให้เก็บจัดทรงให้นะคะ เป็นยีราฟยีราฟแคะเลย ยีราฟซิ่ง อันนี้ก็ฟิล์มนะคะ ก็จะเป็นฟิล์มรถซิ่งสีเขียวใส เราก็สามารถแถมให้ลูกค้าได้เหมือนกัน นี้ด้านหลังนะคะ ล้อหลังเป็นลายเหมือนกันเลย เป็น S เอ่อ ที อี สามเจ็ด เอส ยู วี นะคะ หยอดสีแดง แต่ว่าด้านหลังมีการโหลดสี่นิ้วนะคะ โหลดหลังลงสี่นิ้ว ก็จะหล่อๆหน่อยแบบนี้ ทรงแบบนี้เลย ทรงยีราฟซิ่ง ยีราฟแคะนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ลูกค้าไม่ได้ถอดกันชนออก อันนี้ก็จะเป็นกันชนที่เข้ารูปออกแบบมาจากโรงงานนะคะ ด้านหลังก็จะมีสัญลักษณ์ตัว Z ก็คือบ่งบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัว Z นะคะ อืม คันนี้มีการใส่ใส่ท่อ ใส่ท่อหน้าเพลามาด้วยนะคะคันนี้แต่อยู่ลึกอาตากล้องลงไปถ่ายท่อหน้าเพลาหน่อย อันนี้เรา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 ให้ลูกค้าเลือกเองนะคะ อุปกรณ์ชุดตกแต่ง อันนี้ก็ด้านหลังคันนี้ก็จะเป็นอันนี้ อันนี้จะเป็นฝากระโปรงสีขาวนะคะ ตัวเดิมของลูกค้าที่ที่ลูกค้าเปลี่ยนเปลี่ยนฝากระโปรงคาร์บอนแล้วเราก็ turn คืนให้ลูกค้า ลูกค้าไม่ได้ turn ไปที่ร้านนะคะ แล้วก็ท่อเดิมก็คืนคืนให้ด้วยอืมอันนี้มาที่ด้านในนะคะ คือรุ่น Z นะคะจะเป็นตัวรองท็อปในรุ่นสี่ประตูยกสูงนะคะ ภายในก็จะเป็นหนังได้เบาะหนังทั้งทั้งคันเลยนะคะ ข้างๆก็บุหนังเบาะหนังมีแอร์หลังพร้อมที่เสียบ ยู เอส บี นะคะ อันนี้จะเป็นในรุ่น Z ราคาคันนี้อยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ สีขาวมุก อืม อันนี้ลูกค้าเลือกเกียร์ธรรมดานะคะ แต่จริงๆรุ่นนี้จะมีเกียร์ออโต้ด้วย นี่อันนี้ภายในของตัว Z นะคะ ลูกค้ามีการใส่ดิฟฟี่มาด้วย หก ตัว นี่ลูกค้าเลือกเองอีกเหมือนกันนะคะ นี่แล้วก็ใส่วัดบูทมาด้วย <coughs> นี่ภายในของตัว Z ก็จะเป็นบุหนังหรูๆแบบนี้เลยนะคะ หน้าจอ เจ็ด นิ้วรองรับ Android Auto กับ Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มี หก เกียร์ นี่ก็จะเป็นภายในของรุ่น Z นะคะ ที่พวงมาลัยฝั่งซ้ายแล้วพวงมาลัยฝั่งขวา พวงมาลัยฝั่งขวาจะเป็นระบบควบคุมความเร็วนะคะ อันนี้จะมีตั้งแต่รุ่น Z ขึ้นไป อืม อันนี้ก็จะเป็นภายในของเบาะหนัง เออของตัว Z เลย เช้าเช้า เช้าเช้าแบบวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ คิ้วกันสาดฟิล์มรอบคันนี้เกดก็แถมให้ลูกค้าได้ ส่วนโปรโมชั่นของคันนี้นะคะสี่ประตูรุ่น Z Highlander คันนี้สีขาวมุก ราคารถอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เกดพูดราคาบ่อยมาก อยากให้ลูกค้าจำได้นะคะ อุปกรณ์ตกแต่งอ่ะลูกค้าสามารถเลือกเองได้หมดเลย ไม่ไม่ได้บังคับเลือกนะคะว่าเอ้ยเซลล์จะจัดแบบแม็กลายนี้แบบนี้ให้จริงๆไม่ลูกค้าสามารถเลือกออปชันเองนะคะ คันนี้ถ้าดาวเริ่มต้นอาจจะอยู่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับโปรโมชั่นคันนี้คือลูกค้ากำเงินมาแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน ก็สามารถออกรถได้แล้วนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งน้ำมันชุดของชำร่วยกระบะไลเนอร์ฟิล์มรอบคันคิ้วกันสาดก็คือเก็บแถมให้หมดเลย ประกันชั้นหนึ่งจดทะเบียนพรบนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาสอบถามข้อมูลได้ก่อนนะคะ ไม่จำเป็นว่าลูกค้า เอ่ออาชีพนี้ออกไม่ได้นะอาชีพนี้ออกไม่ได้คือจริงๆอ่ะออกได้ทุกอาชีพนะคะ อยากให้ลูกค้าลองปรึกษาเข้ามาก่อนได้ จริงๆ เกดก็จะฝากเพจเกดเหมือนเดิมนะคะ อีซูซุปากช่องเซลเกดโทร ศูนย์ เก้า สี่ หก เก้า สาม เก้า แปด เจ็ด แปด นะคะ ฝากช่อง YouTube เกดด้วยนะคะ ฝากกดแชร์กด Subscribe ด้วย เบอร์โทรของเกดนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก เก้า สาม เก้า แปด เจ็ด แปด สามารถแอดไลน์ได้ ลูกค้าสามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามข้อมูลก่อนได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ